สุขาดี มีความสุขนโยบายใหม่ปิดชมห้องน้ำเก่าๆให้ใช้ไล สะอาดปลอดภัยใช้งานง่ายนักเรียนสุขใจ
สวัสดีค่ะ พวกเราเป็นตัวแทนของโรงเรียนบ้านต้นแซะสำนักงานเขตพื้นที่ การศึกษาประถมศึกษาปัตตานีเขตสอง
โรงเรียนของเราได้ดำเนินการโครงการสุขาดีมีความสุข
ตามนโยบายของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ เชิญไปรับชมได้เลยครับ
ให้ใช้งานง่ายนักเรียนสุขใจเรียนรู้ได้อย่างสบาย
สองที่หนึ่งสะอาดโรงเรียนของเรารักความสะอาดให้พื้นห้องน้ำแห้งอยู่ตลอดเวลา ปราศจากกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์
สอที่สอง สะดวก โรงเรียนของเรามีการซ่อมแซมและจัดวางสิ่งของต่างๆ ให้เป็นระเบียบเพื่อการสะดวกและ ปลอดภัย สะดวกมากค่ะ
สอที่สามสบาย โรงเรียนของเรามีระบบน้ำ ไฟฟ้า ไฟส่องสว่างให้พอเพียง และปลอดภัยค่ะ สบาย
สอที่สี่สุขลักษณะ โรงเรียนของเรามีการดูแลห้องน้ำให้มีบรรยากาศน่าใช้ รักษามาตรฐานเพื่อสุขภาพ และอนามัยของผู้ใช้บริการ ดีมาก ๆ ค่ะ
สองที่ห้าสวยงาม โรงเรียนของเราจัดห้องน้ำให้สวยงามทำให้ผู้ใช้บริการเกิดความประทับใจ ว้าว สวยงามจริง ๆ
อาจปลอดภัยใช้งานง่ายนักเรียนสุขใจเรียนรู้ได้อย่างสบาย สุขาดีมีความสุขทุกๆโรงเรียนไหม
สำหรับวันนี้พวกเราขอขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย